ຍ້ອນວ່າຜີເຮັດ ແລ້ວໝໍດູມັนจะสื่อสารกับผีได้เนาะกับพวกสัมภเวสีหยังเนาะหมอดูมันจะมาสามารถสื่อสารได้เนาะพวกนี้ มันจะเว้ากับผีเนาะหมอดูเว้าแล้วก็ว่า เออคันผีน่ะต้องการต้องการแบบ เพิ่นอยากได้นำเฮาแบบประเภทงัวบ่ประเภทควายบ่จั่งซี้นะเฮาก็จำเป็นได้ซอกหาให้ให้ผีเนาะผีกิน คนเฮามันจั่งสิเซาเจ็บเนาะคันแบบเฮาหาบ่ได้เนาะเฮามันชีวิตคนมันต้องแทนผู้หนึ่งเนาะจั่งซี้เนาะศาสนาผีเนาะเฮาก็จะจำเป็นต้องหางัวตัวละสิบล้านซาวล้านก็จำเป็นต้องซื้อเนาะเพราะว่าผีมันเรียกร้องจากเฮาแนวนั้นเนาะคันเฮาหาบ่ได้เฮาก็บ่คนผู้เจ็บมันก็บ่บ่สามารถที่จะหายไปเป็นปกติได้เนาะพี่น้องเนาะและก็เมื่อหมอดูแล้วเพิ่นเว้าแนวนั้นแหละพอดีมันขัดกับฮีต